สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำรถยนต์ในกลุ่ม บี เอช วี MG VS ในรุ่น HEV หรือว่าในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งครั้งแรกเราก็ได้รีวิวไปแล้วว่ารถยนต์รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าครั้งนี้ก็จะมีความพิเศษกว่าครั้งอื่นๆ เพราะว่าเราได้ทำการทดสอบแบบ full test หรือว่าเป็นการทดสอบสมรรถนะแบบเต็มรูปแบบ รวมทั้งยังนำรถยนต์รุ่นนี้มาทดสอบอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย จากการขับใช้งานจริงๆนะครับ เป็นการขับท่องเที่ยวกรุงเทพพัทยา มาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของ MG VS รุ่นนี้ทำได้เท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของผลทดสอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่ง ช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งออกตัว เสียงรบกวนภายในโดยสาร รวมทั้งระยะเบรกของ MG VS รุ่นนี้จะทำได้ดี แล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ MG VS รุ่นนี้จะทำตลาดด้วยกัน สอง รุ่น รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น D ตั้งราคาเอาไว้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด เป็นรุ่น X นะครับ ตั้งราคาเอาไว้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับในรุ่นท็อปก็จะมีทางเลือกให้เลือกหลากหลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแบบสี two-tone สีขาวหลังคาดำสีเขียว หลังคาดำสีเทาหลังคาดำ แล้วก็ชุดตกแต่งก็จะเป็นสีดำมันเข้ามารอบคัน รวมทั้งชุดตกแต่งภายในก็จะมีให้เลือกเช่นกัน ชุดตกแต่งภายในก็จะเป็นการตกแต่งแบบ two-tone เหมือนกันนะครับ เป็นการตกแต่งสี two-tone เข้ามา ซึ่งจะดูคล้ายกับในรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าในรถยนต์ อี วี มากๆครับสำหรับรายละเอียดคร่าวๆของรถยนต์ MG VS นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าด้านหน้าหรือว่าส่วนด้านหน้าทั้งหมดก็จะเป็นการนำเอาดีไซน์ของโลวีโตโตโร่เข้ามาตั้งแต่เสา A นะครับแก้มด้านข้าง รวมถึงชุดตกแต่งด้านหน้าทั้งหมด ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แต่ว่าจุดที่โดดเด่นเลยก็คือกระจังด้านหน้าที่มีการดีไซน์เหมือนกับรถไฟฟ้ามากๆครับ ถ้าเราจะดูรายละเอียดนะครับก็จะดูคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ อี วี มากๆครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าช่องต่างๆ ก็จะเป็นการออกแบบช่องดักลมเอาไว้อยู่แล้ว ในเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆ ก็ยังทำได้ดีเช่นกันครับ ส่วนมิติด้านข้างด้านท้ายก็จะเหมือนกับใน MG ZS EV ทุกอย่าง แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันมาก แตกต่างกันก็เพียงหน้าตาเท่านั้นครับ นอกจากนี้ในส่วนของล้อก็เช่นกัน ล้อก็จะมีดีไซน์หรือว่ามีการออกแบบกระทะล้อมานะครับ ดีไซน์ของล้อก็จะมีความคล้ายกับรถยนต์ อี วี เช่นกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าเดินทางไปที่พัทยานะครับ มาทำการทดสอบดูว่าอัตราสิ้นเปลืองจากการใช้งานจริงๆ จากการขับท่องเที่ยวของเรานะครับ อัตราสิ้นเปลืองจะทำได้เท่าไหร่สำหรับ MG VS HEV หรือว่าในขุมพลังไฮบริดรุ่นนี้ครับ MG VS HEV รุ่นนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามาทำตลาดในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ก่อนหน้านี้ MG ก็จะทำตลาดในกลุ่ม บี เอช วี ก็คือรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็รุ่น อี วี หรือว่ารุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดครับ แต่ว่ารุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดยังไม่ได้ทำตลาดเลยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ แล้วก็มาทำตลาดในนามของ วี เอส นั่นเองครับ โดย MG VS นะครับ ณ ปัจจุบันก็จะทำตลาดด้วยกัน สอง รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น D ตั้งราคาไว้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็รุ่นถัดขึ้นไปก็คือรุ่นท็อปสุดเป็นรุ่น X นะครับ ตั้งราคาเอาไว้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ โดยเฉพาะรุ่น X ก็จะมีทางเลือกหลากหลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแบบ two-tone สีขาวหลังคาดำ สีเขียวหลังคาดำ แล้วก็สีเทาหลังคาดำครับ รายละเอียดด้านในก็เช่นกัน รายละเอียดด้านในก็จะมีการดึงดีไซน์ของโตโตโร่เข้ามาผสมผสาน เรียกว่าสวยงามมาก แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งก็จะมีรูปแบบให้เลือกถึง สอง รูปแบบ ได้แก่การตกแต่งแบบ two-tone แล้วก็คันนี้เป็นการตกแต่งแบบ monotone เป็นสีดำทั้งหมดครับ ยกระดับความหรูหรามากขึ้น หรือว่าใครที่ชอบความหรูหราในสไตล์รถยนต์ไฮบริด รถยนต์ อี วี ก็จะเลือกการตกแต่งในสไตล์แบบ two-tone ได้ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ตกแต่งเข้ามาเหมือนกันทั้งหมดครับสำหรับในรุ่น X หรือว่าในรุ่นท็อปคันนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของสีภายในห้องโดยสารเท่านั้นครับ และก็จอนะครับจุดที่เด่นเลยก็คือจอ wide screen ที่ตกแต่งเข้ามาเป็นจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เป็นจอ เอช ดี นะครับ ความคมชัดหรือว่าความละเอียดระดับ เอช ดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นจอความละเอียดสูง ตกแต่งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ เป็นจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเรียงติดกันนะครับ เรียกว่าเป็นการเรียงติดกันในแนวนอน แล้วก็นะครับตรงกลางหรือว่าในส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์จอแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ แสดงข้อมูลเอาไว้อย่างชัดเจน แล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางมานะครับ ก็จะเป็นจอในส่วนของชุดควบคุมเครื่องเสียงต่างๆ ชุดควบคุมตรงนี้ก็จะเป็นจอที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความบันเทิงทุกอย่าง เครื่องเสียงระบบปรับอากาศ แล้วก็นี่ครับจุดเด่นเลยก็คือระบบ iSmart ที่เชื่อมต่อเข้ามานะครับ สามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็นนะครับแผนที่นำทางนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิในสถานที่ต่างๆ เราสามารถดูรายละเอียดของอุณหภูมิ รายละเอียดของสภาพอากาศได้รอบหรือว่าได้ทั่วประเทศครับ ก็จะแสดงรายละเอียดเอาไว้หมด รวมทั้งนะครับชุดควบคุมระบบปรับอากาศก็สามารถเลือกได้ทั้งทิศทางระดับแรงลมแอร์นะครับ แล้วก็ระดับอุณหภูมิของรถด้วยครับ เครื่องเสียงที่ติดตั้งเข้ามาก็ยังมีโหมดนะครับที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าเมื่อเราเชื่อมต่อกับ iSmart สามารถฟังเพลงออนไลน์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเพลงได้นะครับผ่าน JOOX Music ครับนี่ครับ เข้าไปดูเพลงออนไลน์ต่างๆ แล้วก็สามารถเลือกฟังเพลงในโหมดที่เราต้องการได้ด้วย แล้วก็เลือกฟังเพลงที่เราชอบได้ด้วยครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ๆที่ติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ ส่วนการเชื่อมต่ออื่นๆ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ครับ ก็จะเป็นจุดเด่นก็จะเป็นรายละเอียดที่ติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ รวมไปถึงนะครับกล้องกล้องรอบคันหรือว่ากล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศาก็ยังติดตั้งมาด้วย แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ที่เด่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวในแยกในพื้นที่ต่างๆ ในจังหวะที่เราถอยจอด ในจังหวะที่เราเบรกก็จะมีภาพแสดงขึ้นมานะครับ ในมุมอับสายตาหรือว่ามุมที่จำเป็นจะต้องดูหรือว่าจะต้องมองนะครับ เพื่อจะให้ความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของกล้องรอบคันเข้ามา รายละเอียดของกล้องที่เรียกว่า Bird Eye View หรือว่ากล้องมองจากด้านบนเข้ามาทำให้เรามองเห็นรายละเอียดรอบทิศทางครับ แล้วก็กล้องด้านหลังก็ยังมาพร้อมกับเส้นกระยะ แล้วก็สามารถปรับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยได้ด้วยครับ ส่วนการตกแต่งคอนโซลนะครับ คอนโซลขนาดใหญ่ตรงนี้ มีการออกแบบหรือว่ามีการตกแต่งให้คอนโซลขยับเข้าไปด้านหน้าทำให้พื้นที่ส่วนขาดูกว้างขึ้น แล้วก็การตกแต่งรายละเอียดตรงนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดการตกแต่งของคอนโซลทาง MG ก็จะเรียกว่า Double Layer หรือว่าเป็นการตกแต่งแบบ สอง ชั้นเข้ามา ตรงนี้ก็จะดูสวยงามดูทันสมัย แล้วก็รายละเอียดกราฟิกดีไซน์ต่างๆ เป็นสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ยังมีลายกราฟิกเป็นลายเส้นสีดำเข้ามา ให้ความหรูหรามากขึ้น แล้วก็จุดที่เป็นรายละเอียดเด่นๆเลยสำหรับในรุ่นไฮบริดนะครับ ก็คือการตกแต่งกรอบสีฟ้าเข้ามาบริเวณช่องแอร์ด้านหน้าครับ และนี่ครับอีกจุดที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ Wireless Charger ติดตั้งเข้ามาด้วยเป็นที่วางโทรศัพท์ แล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ทั้งแบบ iOS แล้วก็ Android ครับ แต่ว่าก็น่าจะสามารถรองรับกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับที่สามารถเชื่อมต่อการชาร์จแบบ Wireless Charger นั่นเองครับสำหรับคอนโซลกลางตรงนี้นะครับหรือว่าคอนโซลเกียร์ตรงนี้ เป็นการตกแต่งแบบ สอง ชั้นเข้ามา ด้านบนก็จะตกแต่งแบบสีดำมันหรือว่า Piano Black เข้ามา แล้วก็เกียร์ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ดีไซน์ใหม่ เป็นเกียร์ที่เรียกว่า Electronic Shift นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า หัวเกียร์แบบไฟฟ้าทั้งหมด มีความหรูหราทันสมัยมากขึ้น เรียกว่าดีไซน์การออกแบบก็จะเหมือนหรือว่าคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดครับ แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นช่องวางโทรศัพท์ พื้นที่วางโทรศัพท์ แล้วก็พื้นที่เก็บของต่างๆนะครับบริเวณด้านข้างช่องแอร์ก็จะมีแผ่นกันลื่นเข้ามาด้วยครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดควบคุมนี่ครับโหมดการขับขี่ต่างๆ ซึ่งมีให้เลือกถึง สาม โหมด ได้แก่โหมด Eco นะครับ แล้วก็โหมด Sport รวมทั้งโหมด Comfort ด้วยครับ เราสามารถเลือกขับขี่ได้ตามความต้องการครับ รวมถึงนะครับทันทีที่เราจอดนิ่งเรายังสามารถเปิดนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้จากนี่ครับสวิตช์ที่เป็นปุ่ม shortcut เข้ามาบริเวณคอนโซลเกียร์ทำให้เราเลือกใช้งานหรือว่าเลือกมองดูกล้องรอบทิศทางได้ด้วยครับ รวมถึงรถยนต์รุ่นนี้ก็จะมีโหมดนะครับที่จะคอยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันที่เราเรียกกันว่า Hill Descent Control ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดนะครับช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับหรือว่า Hill Start Assist ติดตั้งเข้ามาด้วยครับนี่ครับ รวมไปถึงนะครับ Curve Mode หรือว่านี่ครับ Regenerative นะครับ Curve Mode ตรงนี้เราสามารถเลือกปรับแรงหน่วงขณะที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่ง ระบบ Curve Mode ก็จะทำการหน่วงรถนะครับ เพื่อจะชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่นั่นเองครับ แล้วก็จะมีโหมดให้เราเลือกถึง สาม รูปแบบ แบบที่สามนะครับหรือว่าในระดับสามก็จะมีโหมดการทำงานหรือว่าแรงหน่วงมากที่สุดก็จะสามารถชาร์จไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่มากที่สุดนั่นเองครับส่วนโหมดที่สองก็จะเป็นโหมดรองลงมาแล้วก็โหมดแรกนะครับหรือว่าหมายเลขหนึ่งก็จะทำให้เราขับขี่หรือว่าในช่วงของการชะลอความเร็วหรือว่าถอนเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะไหลได้ไกลมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้โหมดที่หนึ่งหรือว่าโหมดที่สองเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าเราลงทางลาดชันนะครับหรือว่าลงเขายาวๆเราสามารถปรับเปลี่ยนเคอร์โหมดมาเป็นในระดับที่สามได้ครับก็จะทำให้แรงหน่วงมากขึ้นและก็ยังสามารถชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ถัดลงมาก็จะเป็นสวิตช์ที่สามารถเข้าไปเปิดปิดสั่งงานนะครับระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวแล้วก็นะครับตรงกลางก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าเบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายตรงนี้ก็จะให้มาพร้อมสำหรับใน MG วี เอส ครับส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยแบบสามก้านมัลติฟังก์ชันก็จะเป็นดีไซน์ที่คล้ายกับใน MG ยุคนี้ทั้งหมดครับ เรียกว่าดูหรูหราทันสมัยดีหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็มีกริปในการจับที่ถนัดครับ ส่วนอื่นๆนะครับสำหรับรายละเอียดของพวงมาลัยนะครับก็จะมีแป้นควบคุมหรือว่าสวิตช์ควบคุมการทำงานต่างๆฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงที่ติดตั้งเข้ามาสามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งการทำงานต่างๆได้แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดควบคุมจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับฝั่งคนขับตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูไปปรับตั้งรายละเอียดการทำงานต่างๆได้อย่างสะดวกสบายครับนี่ครับเราสามารถปรับเปลี่ยนมาเพื่อจะดูแผนที่นำทางหรือว่าเส้นทางที่เราไปได้ครับ เนี่ย ให้ความสะดวกสบายดีสำหรับในรถยนต์ MG ยุคนี้ครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดการทำงานต่างๆบ่งบอกเอาไว้ครบเราสามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งได้ดูในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้ซึ่งวันนี้นะครับโจทย์ใหญ่ของเราก็คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมเองก็อยากจะรู้นะครับว่าใน MG VS รุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งให้กำลังรวมสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะครับมาดูกันว่านะครับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองจากการเดินทางในทริปนี้ทำได้เท่าไหร่ระยะทางที่ใช้ไปตอนนี้เกือบหกสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็เราใช้ความเร็วเหมือนกันท่องเที่ยวทั่วไปผมมากับครอบครัวครับแล้วก็ดูนะครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและก็ความเร็วเฉลี่ยที่เราใช้งานก็จะเป็นไปตามกฎหมายกำหนดครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมื่อเราถึงจุดหมายปลายทางที่พัทยานะครับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเราได้ขับหรือว่าเราได้ทดสอบกลางสายฝนฝนลงมาค่อนข้างหนักครับสำหรับเส้นทางกรุงเทพพัทยาในวันนี้ครับ ก็ได้ดูนะครับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็นะครับในเรื่องของ feeling การขับขี่ต่างๆ กลางสายฝนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลมที่เข้ามาประทะตัวรถนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะฮะ รถไม่มีอาการส่าย แล้วก็ตัวรถยังวิ่งค่อนข้างนิ่งครับ ก็เป็นการทดสอบของเราในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อจะให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ เราก็พยายามที่จะทดสอบเหมือนจริงทุกอย่าง แล้วก็ครั้งนี้เป็นการทดสอบที่ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับ ที่มีฝนหนักลงมานะครับ แล้วก็เราได้ทดสอบนะครับในเรื่องของสภาพถนนที่เปียกแฉะชื้นแฉะ แล้วก็มีฝนลงมาอย่างหนักด้วยครับ ภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนวิสัยก็ยังมีทัศนวิสัยที่ดี การมองเห็นต่างๆ มุมมองต่างๆนะครับ ก็ทำให้เรามองเห็นรอบตัวรถได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติที่ติดขึ้นมาด้วยครับ ทดสอบกลางสายฝนก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ แล้วก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่า แม้ว่าจะไม่มีระบบความปลอดภัยชั้นสูงเข้ามานะครับ แต่ว่ารถก็ยังทำการขับแล้วก็ควบคุมได้ดีครับ ลองบู๊นะครับ ลองมุดเข้ามุดออกดู แล้วก็ความเร็วที่ใช้ก็ยังเป็นไปตามกฎหมายกำหนดอยู่นะครับ เพราะว่าเราอยากขับแบบใช้งานจริงๆนะฮะ ใช้งานในความเร็วที่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็การบังคับควบคุมต่างๆ ตอนนี้แม้ว่าฝนจะหนักอยู่ แต่ว่าเราลองขับเข้าออกดูนะครับว่ามีความวิตกกังวล แล้วก็น่ากลัวมากน้อยแค่ไหน การบังคับควบคุมการตอบสนองของพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เท่าที่ออกมาตอนนี้ก็ถือว่ามั่นใจได้ดีครับ น้ำหนักพวงมาลัยดี แล้วก็การส่ายนะครับ โยกเข้าโยกออกต่างๆนะครับ แล้วก็รถที่วิ่งผ่านน้ำต่างๆ ก็ถือว่าพวงมาลัยค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เรารู้สึกว่าไม่วิตกกังวล แล้วก็ขับได้อย่างสบายครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงในตัวเมืองพัทยานะครับกำลังจะถึงที่พักบริเวณหาดจอมเทียน ระยะทางที่เราเดินทางออกมาจากกรุงเทพมาถึงพัทยาตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไกลพอสมควร แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่เราทำได้ผ่านมาตรวัดเรือนไมล์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรครับ ตัวเลขที่ออกมาจึงทำได้อยู่ในระดับเกณฑ์เฉลี่ยเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้ประหยัดหวือหวาหรือว่าประหยัดมากมายอะไรครับ ถ้าถามว่าพอรับได้ไหมนะครับ สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าพอรับได้ แล้วก็ตัวเลขที่เขาเคลมมาไว้นะครับ ว่าทำการทดสอบมาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ผมทำได้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรแบบนี้ก็ถือว่ารับได้ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาได้ทำการทดสอบมาเช่นกันครับ จากผลการทดสอบอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สี่จุดสี่ วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ แปดจุดหนึ่ง วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร วัดได้ สิบหกจุดห้า วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร ร้อยสี่สิบสามจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สามจุดหก วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สี่จุดเจ็ด วินาทีครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งทางยาว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ ยี่สิบสี่ วินาที และ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตร วัดได้ สามสิบจุดศูนย์ วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จากหัวข้ออัตราเร่งต่างๆนะครับ ก็พอจะสรุปได้ว่า MG VS HEV หรือว่าในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดก็จะมีประสิทธิภาพที่ร้อนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเร่งออกตัวช่วงเร่งแซง แล้วก็ในช่วงเร่งทางยาว ถือว่าเป็นรถที่มีประสิทธิภาพ หรือว่ามีอัตราเร่งอยู่ในระดับหัวแถวนะครับ ถือว่าเป็นที่หนึ่งในตอนนี้สำหรับตัวเลขในเรื่องของอัตราเร่งครับ ด้านความปลอดภัยนะครับ ระยะเบรกที่ทำได้นะครับ ระยะเบรกในเมือง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ สิบห้าจุดสอง เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี ครับ และระยะหยุดนอกเมืองหรือว่าระยะเบรกนอกเมืองที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ สี่สิบสองจุดศูนย์ เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี เช่นกันครับ สำหรับในเรื่องของระดับเสียงรบกวนภายในโดยสาร ผมลองเปิดแอร์เบอร์หนึ่งเหมือนกับการใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับ ระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารจากความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสอง เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสี่ เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบหก เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบแปด เดซิเบล เอ ครับ และนอกจากหัวข้ออัตราเร่งที่ทำได้โดดเด่นแล้วนะครับ เมื่อมาดูถึงประสิทธิภาพเบรกตัวเลขระยะหยุดที่ออกมานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกในเมืองแล้วก็เบรกนอกเมือง จัดว่านะครับ MG วี เอส ในรุ่น HEV รุ่นนี้นะครับ มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งระยะเบรกต่างๆ รวมถึงระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารที่ออกมานะครับ อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่ดีเช่นกันครับ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งระยะเบรกแล้วก็เสียงรบกวนภายในโดยสารนะครับ ถือว่าเป็นการยกกราฟขึ้นมาหรือว่าถือว่าเป็นรถที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของสมรรถนะต่างๆนะครับทำได้ดีและก็โดดเด่นทุกหัวข้อครับ ถ้าถามผมว่าผมประทับใจอะไรบ้างสำหรับใน MG VS รุ่นนี้ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ เครื่องยนต์เมื่อทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตอบสนองออกมา ถือว่าแรงมากๆนะครับที่เราได้ทำการขับขี่รถยนต์ไฮบริดยุคนี้มาก็ถือว่า MG VS ไม่เป็นรองใครในตลาดแน่นอนครับสำหรับในเรื่องของสมรรถนะที่ออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งช่วงเร่งออกตัวช่วงเร่งแซงต่างๆ ช่วงเร่งทางยาวทำได้ดีมากๆครับ แล้วก็จุดเด่นอื่นๆนะครับถ้าดูในเรื่องของการขับขี่ต่างๆการบังคับควบคุมก็ถือว่ามีการบังคับควบคุมที่แม่นยำพวงมาลัยแบบไฟฟ้าเป็นพวงมาลัยที่มีระบบ อี พี เอส เข้ามาควบคุมหรือว่ามีระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมก็จะมีการปรับเซตได้อย่างแม่นยำแล้วก็เมื่อกี้เราได้ทำการทดสอบนะครับหรือว่าครั้งแรกเราก็ได้ทำการทดสอบมาแล้วหรือว่าเราได้ทำการลองนะครับบังคับควบคุมพวงมาลัยแบบเข้าออกฉุกเฉินต่างๆก็ถือว่าพวงมาลัยตอบสนองได้ดีไม่มีจังหวะแหลกหรือว่าจังหวะผิดเพี้ยนของพวงมาลัยให้เราได้รู้สึกเลยครับ ก็ถือว่ามีการพัฒนามากขึ้นถ้าใครเป็นแฟนรถยนต์ MG ก็จะรู้ดีนะครับว่า MG ก็จะมีการพัฒนาการปรับปรุงมาเรื่อยๆเพื่อจะตอบสนองให้กับผู้บริโภคได้ถูกใจมากที่สุดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับจุดที่ผมชอบอีกอย่างก็คือเสียงรบกวนภายในโดยสารที่ดูเงียบลงกว่าเดิมหรือว่าเมื่อเทียบกับใน MG แซด เอส ที่เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซินก็พบว่านะครับ MG วี เอส น่าจะมีระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารที่เงียบกว่าครับนะ เรารู้สึกได้เลยแล้วก็จากการที่เราปิดประตูเปิดประตูลองดูก็จะเห็นได้ว่านะครับในจังหวะปิดประตูนะครับ ยางขอบประตูต่างๆก็จะดูแน่นหนามากขึ้นแล้วก็เราปิดทุกครั้งก็จะต้องใช้แรงในการปิดมากขึ้นนะครับเพราะว่ายางขอบประตูก็จะมีขนาดใหญ่ ทำให้ระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารค่อนข้างเงียบเมื่อเทียบกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับในเรื่องของการตอบสนองการขับขี่ในเรื่องของอัตราเร่งที่โดดเด่นนะครับ MG วี เอส ตอบโจทย์แน่นอนครับนอกจากนี้นะครับจุดเด่นอื่นๆก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถยนต์ MG ในปัจจุบันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหลังคากระจกแบบ Panoramic Sunroof ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่ตกแต่งเข้ามาติดตั้งเข้ามาสามารถเปิดปิดแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับแล้วก็จะมีระบบที่เรียกว่าการเชื่อมต่อแบบ MG iSmart มีแอปพลิเคชันที่เราสามารถดาวน์โหลดเข้าไปดูข้อมูลการขับขี่เข้าไปสั่งงานปรับตั้งปรับเซตค่าต่างๆได้ผ่านโทรศัพท์หรือว่าผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยครับ ก็จะเป็นการใช้งานของคนรุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่าคนที่ชอบใช้งานคนที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือคนที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ด้วยครับรวมไปถึงการเลือกใช้หรือว่าเลือกฟังเพลงนะครับตอนนี้ก็ถือว่ามี JOOX Music ออนไลน์เข้ามาด้วยครับมีความหลากหลายมากขึ้นและก็ระบบความปลอดภัยนะครับเมื่อเทียบกับในรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง แซด เอส อี วี แล้วก็ในรุ่นพี่อย่าง MG เอช เอส นะครับรุ่นนี้อาจจะเป็นรองเพราะว่าไม่ได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยชั้นสูงเข้ามาก็ถือว่านะครับเทียบดูแล้วอาจจะเป็นรองแต่ว่าด้วยราคาก็จะแตกต่างกันไปบ้างถ้าใครชอบในเรื่องของการใช้แบบรถที่มี feeling การขับขี่เหมือนกับรถไฟฟ้าตอบโจทย์ความร้อนแรงหรือว่าอัตราเร่งดีๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงในเรื่องของจุดชาร์จต่างๆนะครับใน MG วี เอส ก็จะตอบโจทย์เพราะว่าเป็นรถที่ใช้พลังงานโดยใช้เครื่องยนต์นะครับเป็นตัวปั่น generator เข้าสู่แบตเตอรี่นั่นเองครับแล้วก็มีการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าผสมผสานกับเครื่องยนต์ครับเป็นการทำงานทั้งในรูปแบบของซีรีส์ไฮบริดและก็ในแบบ parallel ครับ ออกตัวก็จะมีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย หรือว่าการทำงานของมอเตอร์ล้วนๆในช่วงของการออกตัวบ้าง แล้วก็ในช่วงของการเร่งแซงต่างๆ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าครับ ภาพรวมเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่า MG VS HEV รุ่นนี้มีอะไรที่โดดเด่นและก็น่าสนใจบ้างครับ สุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้ผมได้ทดสอบแบบจริงจัง ทดสอบแบบเต็มสมรรถนะเพื่อจะให้เพื่อนๆหรือว่าผู้บริโภคได้เห็นนะครับเป็นข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ